พี่รุน
ยังไง
เช็คฟันให้นี่หน่อย
ทำไม
ฟันนี่เหลืองไหม
ฟันป้าไม่เหลือง
แต่ฟันป้าเหลือง
ฟันนี่เหลืองเหรอ ลินนี่ ช่วยแม่ด้วย ลินนี่ อุปกรณ์ฟอกฟันขาว ง่ายๆ ภายใน ห้า ขั้นตอน เริ่ม ขั้นตอนที่หนึ่ง บ้วนปากให้สะอาด พร้อมวัดระดับสีฟัน สอง ประกอบเครื่อง แอล อี ดี และเทรเข้าหากัน สาม บีบเจลลงบนเทรให้พอเหมาะทั้งด้านบนและด้านล่าง สี่ เปิดเครื่อง แอล อี ดี ให้แสงสีฟ้าขึ้น สวมเครื่องเข้าไปในปากให้กระชับให้แนบกับฟัน หลังจากทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ให้บ้วนปากและวัดระดับสีฟันอีกครั้ง ฟันขาวมาก อยากฟันขาวเหมือนหยาดใช้ลินนี่ อีลินนี่